ค่ะ และนั่นก็คือข้อมูลของธุรกิจเครือข่าย SNatur โดยบริษัทสีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชนค่ะ ซึ่งวันนี้ผู้บริหารก็ได้ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราในวันนี้นะคะ ท่านผู้นี้ค่ะดำรงตำแหน่งรองกรรมการผู้จัดการด้านธุรกิจเครือข่าย SNatur บริษัทสีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชน คุณบัญชาเหมินทคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ซึ่งในช่วงแรกค่ะ อยากจะให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกับคุณบัญชาสักนิดหนึ่งในเรื่องของประวัติการทำงานค่ะ ว่าตั้งแต่เริ่มทำงานชีวิตการทำงานเนี่ย ท่านเริ่มต้นยังไงจนพัฒนามาเป็น CEO ในวันนี้ค่ะ
ครับก็ ตั้งแต่ จบปริญญาตรีใหม่ๆเนี่ยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยก็ตั้งใจไว้ว่าอยากจะเข้าทำงานในบริษัท ที่เป็นบริษัทอินเตอร์นะครับ แล้วก็ดูแลเกี่ยวกับด้านการตลาดเลยเพราะผม
ค่ะ
จบบริหารธุรกิจการตลาดมา ก็ได้เข้าไปในทำงานในบริษัท trading firm ยักษ์ใหญ่บริษัทหนึ่งของเมืองไทย
ค่ะ
ก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องการบริหารการขายการตลาดนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทำอยู่ที่นี่ประมาณได้สักเกือบ5 ปีครับ แล้วก็ได้เริ่ม มารู้จักกับบริษัท ธุรกิจเครือข่าย เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ จากอเมริกา
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยต้องพูดตรงๆครับว่า สมัยเมื่อสักประมาณ 20 กว่าปีที่แล้วเนี่ย ธุรกิจเครือข่ายในประเทศไทยนี่ยังถือว่าเป็นของใหม่มาก
ค่ะ
ยังไม่มีใครรู้จักมาก่อน ถ้าเราพูดถึงธุรกิจขายตรงเนี่ยนะครับ อาจจะมีแต่คนรู้จักบริษัทขายตรงซึ่งขายเกี่ยวกับเครื่องครัวภาชนะ อาจจะมี คนที่รู้จักบริษัทขายตรงเครื่องสำอาง
ค่ะ
ยักษ์ใหญ่แค่นั้นเอง
แต่เป็นแค่ชั้นเดียวคือซื้อมาขายไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ นะครับก็ ตอนนั้นเนี่ยก็เอ๊ยยัง ไม่แน่ใจ พอดีเขามาเรียกตามตัวไปอีกทีหนึ่งก็เลยไปคุยดู
ค่ะ
คุยเสร็จก็ เอ๊ะน่าสนใจแฮะมันเป็น ธุรกิจที่เราไม่เคยเจอมาก่อน ก็ได้เข้าไปร่วมงานด้วยกับบริษัทนี้นะครับ
ค่ะ
ในตำแหน่งตอนนั้นเนี่ยต้องเรียกว่า เป็นตำแหน่งแบบเริ่มต้นในบริษัทอยู่ฝ่ายขายนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ประสานงานฝ่ายขาย
ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าตำแหน่งตรงนี้เนี่ย ก็คือผมโชคดีอย่างครับว่า ตรงนี้เนี่ยต้องรับผิดชอบดูแลในเรื่องของสมาชิกของบริษัท
ค่ะ
นะครับ ก็เลย ได้ร่วมงานได้ทำงานกับใกล้ชิดกับสมาชิก ว่า ทราบว่าสมาชิกเขาคิดยังไงนะครับเขามีความรู้สึกยังไงเขาชอบหรือไม่ชอบอะไรยังไง
ค่ะ
ก็ได้เรียนรู้มาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนภายในของบริษัทเองเนี่ยเนื่องจากเราเป็นผู้ประสานงานระหว่างส่วนของบริษัทกับส่วนของสมาชิกเพราะฉะนั้นพอในส่วนของบริษัทเนี่ยเราก็เลยได้เรียนรู้ งานในส่วนต่างๆของบริษัทด้วย ทำอยู่ได้ประมาณสัก2 ปีก็ได้เลื่อนตำแหน่ง
ค่ะ
นะครับจนสุดท้ายเนี่ยก็เป็น ผู้จัดการฝ่ายขาย ของบริษัทแห่งนี้
ค่ะ
นะครับ
แล้วหลังจากตำแหน่งนั้นล่ะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็ ผมก็คิดว่าโอ้โหเกือบ15 ปีเนี่ย ก็ นานพอสมควร ถึงเวลาที่อาจจะต้อง ไป หาสิ่งท้าทายใหม่ๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าที่แรกเนี่ย เป็นที่ที่เราได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยรู้จักบริษัทธุรกิจเครือข่ายมาก่อน ก็มาเริ่มเรียนรู้ที่นี่แหละครับ บริษัทที่2เนี่ยจะเป็นบริษัท ยักษ์ใหญ่จากยุโรป
ค่ะ
เป็นบริษัทเครือข่ายเหมือนกันแต่จะเน้นหนักเป็นในเรื่องของ cosmetic นะครับเรื่องสีสันเรื่องชุดถนอมผิวเรื่องความงามอะไรเงี้ย
แล้วรู้สึกยังไงคะที่ต้องไปบริหารบริษัทที่มีผลิตภัณฑ์เป็นผลิตภัณฑ์สวยๆงามๆของผู้หญิงอะค่ะ
ก็แปลกไปอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
นะครับคือที่ผมเลือกบริษัทนี้เนี่ยเพราะว่าคืออย่างน้อยเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นคู่แข่งโดยตรงกับบริษัทเก่า
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นสิ่งท้าทายใหม่อีกอันหนึ่งตอน มาที่บริษัทนี้เนี่ยก็ได้เป็นกรรมการผู้จัดการ นะครับเป็น ผู้บริหารท้องถิ่น คนเดียว ในจำนวนทั้งหมดประมาณสัก40สาขาทั่วโลกของเขา เพราะทุกที่ทั่วโลกเนี่ยนะครับเขาจะส่งคนจากสำนักงานใหญ่ไปดูหมด
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่ที่ประเทศไทยเนี่ย
ที่ประเทศไทย
เขายอมรับแล้วว่า เรื่องการสื่อสารอะไรเป็นเรื่องสำคัญมาก
ค่ะ
ควรจะเอาคนท้องถิ่นที่เข้าใจวัฒนธรรมนะครับสื่อสารกันได้รู้เรื่องเป็นอย่างดีเข้าใจกันเป็นอย่างดี ให้มาดูแลจะดีกว่า
ค่ะ
นะครับก็ เป็นกรรมการผู้จัดการอยู่ที่นี่ได้3 ปี นะครับก็ คิดว่าได้วาง รากฐานอะไรที่ ให้เขาสามารถเจริญเติบโตต่อไปได้ นะครับก็ มีบริษัท อเมริกันกลับมาติดต่ออีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับเป็นบริษัทเครือข่ายจากอเมริกาแต่ครั้งนี้เนี่ย ต้องบอกว่า แผนการจ่าย ผลตอบแทนของบริษัทเนี่ยจะแตกต่างกับที่ผมเคยอยู่มาเลย เขาจะเริ่มเป็นแผนที่ปรับ เปลี่ยนให้ทันสมัยมากขึ้น
ค่ะ
นะครับหรืออย่างที่เรารู้จักกันว่า แผนที่มีขาอ่อนขาแข็งอะไรเงี้ย ตอนแรกก็บอกต้องเรียนเลยครับว่า ไม่คุ้นเลยแฮะ ไอ้แผนแบบนี้เนี่ยแต่ว่าพออยู่ ได้เรียนรู้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ก็เริ่มรู้ครับว่า แผนแบบนี้เนี่ยเขาพยายามที่จะดีไซน์เพื่อตอบสนองความต้องการของคนที่ทำเครือข่าย
ค่ะ
รุ่นใหม่ เพราะเขาได้พยายามแก้ไข สิ่งท้าทายหรือปัญหาที่เกิดขึ้น กับการทำธุรกิจแบบแผนแบบเก่าๆนะครับซึ่งดูแล้วก็ก็เป็นจุดดีนะเป็นจุดแข็งหลายอย่างทีเดียว
ค่ะ
ก็ ทำงานอยู่ที่นี่ ประมาณ2ปี
ค่ะ
นะครับก็ได้มาร่วมงานกับบริษัทอเมริกันอีกที่หนึ่ง ในตำแหน่ง อันนี้เป็นผู้อำนวยการภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกตะวันออกเฉียงใต้ นะครับก็
ค่ะ
ดูแล6ประเทศด้วยกัน
ค่ะ
ที่บริษัทนี้
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะก่อนที่จะเริ่มออกต่างประเทศเนี่ย
ครับ ครับ
คือตั้งแต่เมื่อกี้ที่คุณบัญชาบอกว่าได้เริ่มมาเป็น กรรมการผู้จัดการ
ครับ
จากผู้จัดการฝ่ายขายแล้วพอที่ต้องไปดูกว้างขึ้นทั้งบริษัทแล้วตอนนี้กำลังจะต้องก้าวดูหลายๆประเทศมากยิ่งขึ้น
ครับ ครับ ครับ
อยากให้คุณบัญชาช่วย พูดถึงแนวคิดหรือว่าวิธีการบริหารด้วยค่ะว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มมองภาพการบริหารองค์กรที่ใหญ่ขึ้นยังไงบ้างคะ
ตอนที่ผม เรียนใกล้จะจบเนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยก็นึกว่าเราเห็นแบบ
ค่ะ
ผู้บริหารบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยโอ้โหแบบ เอ๊ะดูดีเลยเขาทำได้ยังไงนะ
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเราน่าจะเป็น เบอร์หนึ่งนะครับของบริษัทสัก 4-5 พันล้านอะไรเงี้ย บริหาร ให้ บริษัทเนี่ยประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงนะครับอะไรเงี้ยก็ตอนนั้นก็นึกเอาไว้อย่างนั้น
ค่ะ
แล้วก็พอ บริษัทเครือข่ายบริษัทที่2ที่ผมเป็นกรรมการผู้จัดการซึ่งต้องดูแลทั้งบริษัทเนี่ยก็ต้องบอกว่า ตอนนั้นเนี่ยมันก็เป็นสิ่งท้าทายที่เพิ่มขึ้นมาอันหนึ่งนะครับหลังจากที่ดูแลงานเฉพาะส่วน ตอนนี้ต้องมาดูแลทั้งบริษัท มันก็ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับว่า เวลา ดูแลทั้งบริษัทเนี่ย แล้วเราจะต้อง มองอะไรบ้างนะครับ เราจะต้องให้ความสำคัญอะไร ลำดับก่อนหลังนะครับเราจะทำให้ บริษัทเนี่ย สามารถดำเนินกิจการต่อไปได้
ค่ะ
นะครับ ด้วยดีในขณะที่ ทำให้สมาชิกของเราเนี่ยเขาก็มีรายได้จากการทำธุรกิจที่ดีให้ไปด้วยกันได้ยังไง
ค่ะ
นะครับ อ พอมาถึง บริษัทถัดมาที่ ต้องดูแลประเทศอื่นๆด้วยเนี่ย
ค่ะ
ก็คิดว่าคืออย่างนี้ครับพอผมทำไปสักพักหนึ่งเนี่ยก็ดู ไม่เคยมีคนไทยเลยนะ ที่ ดูแลบริษัทเครือข่าย ของประเทศอื่นๆบ้าง มีแต่เขาอะ มาดูแลเรา
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างบริษัทอเมริกันบริษัทแรกที่ผมทำอยู่เนี่ย
ค่ะ
ก็ประเทศไทยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับมาเลเซีย นะครับ บริษัทถัดมา ก็ มีคนที่คุม นะครับภูมิภาค ตรงนี้เนี่ย
ซึ่งก็ไม่ใช่ประเทศไทย
ก็ไม่ใช่คนไทย
อืม
ก็เลยเรา ก็ น่าจะเป็นสิ่งท้าทายอันหนึ่งนะถ้าเราได้ ดูแลประเทศอื่นๆบ้าง นะครับเพราะว่าผมก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า พอ ธุรกิจเครือข่ายอยู่ในประเทศไทยมา สักพักหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าเรามีทั้ง พนักงานผู้บริหารที่มีประสบการณ์
ค่ะ
มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจเครือข่ายเป็นอย่างดี นะครับ สอง เรามีสมาชิกมีผู้นำ ที่อยู่ในธุรกิจเครือข่ายประสบความสำเร็จนะครับจนสามารถผม